สวัสดีค่ะครูปุ๊กกี้พยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่นนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดในประเด็นหัวข้อเรื่องเด็กดื้อต่อต้านการเกิดจากการเลี้ยงดูอย่างไรนะคะเด็กดื้อต่อต้านนะคะเกิดจากการเลี้ยงดูคือ ผู้ปกครองนะคะสมรรถภาพ ไม่ค่อยดีกับเด็กนะคะชอบดุชอบด่าหรือว่าชอบพูดแรงๆนะคะชอบพูดแทงใจดำเด็กเป็นประจำอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่กับเด็กแต่ว่านานๆทีไปเจอเด็กแต่ว่าใช้คำพูดที่แบบเป็น เจ้ากี้เจ้าการหรือเป็นความเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็นานๆมาพบพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีหรือว่าต้องการสั่งสอนให้ลูกทำตามที่ตัวเองต้องการอะไรเงี้ยค่ะมาถึงก็ตั้งกติกาที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะหรือว่าเด็กไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะบางเด็กบางคนก็จะแสดงออกในพฤติกรรมของการเก็บกดนะคะเด็กหลายๆคนเลยนะคะจะแสดงออกในพฤติกรรมการต่อต้านเช่นบางคนก็จะพูดออกมาแรงๆนะคะหรือว่าไม่ยอมทำตามกติกาที่ตั้งไว้เลยนะคะดังนั้นการเลี้ยงดูให้เด็กดีนะคะและก็เด็ก มีความน่ารัก ก็คือการมีสมรรถภาพที่ดีนะคะแล้วก็การตั้งกติกาของเราก็ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ในการตั้งกติกานะลูกเราถึงจะสอนง่ายนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กที่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราสมรรถภาพก็ดีมากเลยนะคะกติกาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะลดหย่อนไปเรื่อยๆเฉยๆแฉะๆนะคะแล้วแต่ลูกจะทำหรือว่าเราทำให้ทุกอย่างเลยนะคะเด็กคนนั้นก็จะเอาแต่ใจนะคะค่ะการเลี้ยงดูอยู่3อย่างนี้นะคะก็จะทำให้มีความแตกต่างกันชัดเจนใช่ไหมคะถ้าลูกเราอยากสอนง่ายอยากเลี้ยงง่ายนะคะเราก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจมีความรักความอบอุ่นนะคะหรือว่าพูดคุยกับเขาได้ทุกอย่างนะอันนี้เรียกว่าสมรรถภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีกติกาที่ชัดเจนนะคะถ้าทำดีเราก็ให้รางวัลแต่ถ้าทำไม่ดีเราก็ให้การทำโทษเนาะวันนี้จะมาโฟกัสการชมนะคะการชมนะคะของคุณแม่นะคะ เราควรที่จะโฟกัสแล้วก็เก่งในเรื่องของคำชมให้มากๆเลยนะคะโดยเฉพาะการชมมีหลักก็คือ 1 เราต้องชมทันทีเมื่อเด็กทำพฤติกรรมที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ 2 เราควรชมในขณะที่เด็กพยายามอยู่ซึ่งเป้ามันใหญ่เนาะอย่างเช่นสอบได้ที่1ในเทอมนี้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้นะคะเราก็ คงคุม แบบว่าเรากว่าจะไปถึงที่1ในเทอมเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานเนาะเห็นเขาอ่านหนังสือเห็นเขาที่แบบว่าพยายามจัดระเบียบเวลาทำไปโรงเรียนได้ตรงเวลาอะไรเงี้ยส่งการบ้านได้ตรงเวลาอันนี้ก็คือความพยายามของเขานะคะคุณแม่ก็ต้องรู้จัก สังเกตแล้วก็พยายามชมให้บ่อยๆนะคะ ในพฤติกรรมที่ดีเนาะพฤติกรรมดีแล้วก็ชมทันทีนะคะ ไม่ชมพร่ำเพรื่อนะคะ ขณะที่ชมเราก็แสดงความจริงใจในการชมเขาด้วย เช่นสบตาโอบกอดนะคะลูบหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ควรชมแล้วก็ประชด หรือไม่ควรชมแล้วก็เปรียบเทียบกับลูกคนอื่นนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของคำชม แต่องค์ประกอบของคำชมนะคะ เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ คุณแม่ต้องเข้าใจในองค์ประกอบของคำชมนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของคำชมจะมีอยู่ 3 ส่วน 3 ส่วนก็คือ ผู้ชมต้องบอกความรู้สึกนะคะ ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับพฤติกรรม จุดๆๆของเด็กนะคะ แล้วก็บอกคุณสมบัติของเด็กนะคะ เช่น แม่รู้สึกชื่นใจจังเลยนะคะ ที่ลูกรินน้ำให้แม่กินเนาะแม่กำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย หนูว่าเป็นเด็กมีน้ำใจนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ น้องปุ๊กกี้ น้องปุ๊กกี้เป็นเด็กที่แบบ มีความเกรงอกเกรงใจคนอื่นนะคะเอาใหม่เอาใหม่ คุณแม่ชอบน้องปุ๊กกี้มากเลยนะคะ ที่หนูเป็นเด็ก ที่ไม่เปิดทีวีเสียงดังนะ คือแม่มองว่าหนูเป็นเด็กที่มี ความรู้ เกรงอกเกรงใจคนอื่นพอสมควรอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะทำให้ ลูกฟังแล้ว เขารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะคะ กับคำชมของคุณแม่นะคะ เห็นไหมคะคำชมต้องซ้อมนะคะ ขนาดครูปุ๊กกี้ซ้อมมาแล้วเนี่ยยังแบบตะกุกตะกักเลยนะคะค่ะ ถ้าความรู้นี้นะคะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ให้กดถูกใจกดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ